สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวท่อ PR2 นะครับ สำนัก PR2 นะครับ ใบนี้เลย เป็น PR2 แท้ สีดำ คอเป็นสแตนเลสนะครับ ปลายเป็นคาร์บอน คาร์บอนแท้ลายสอง ปากนี่น่าจะประมาณ สองจุดห้า นิ้ว เดี๋ยวเรามาฟังเสียง นี่รอบเดินเบาประมาณ พัน พันสี่พันห้า เสียงจะทุ้มๆหน่อยนะครับ เสียงจะไม่ออกแหลมเหมือนพวกท่อ เอส ซี ท่อ จี พี ครับ ท่อนาโน พวกนี้จะออกแบบ แผดๆแหลมๆหน่อย เพราะว่าเพื่อนผมใส่อยู่ผมเทียบท่อเทียบเสียงกันอยู่ ตัวนี้ทุ้มมาก เดินเบาทุ้มๆเลยผมชอบมากเลยเสียงทุ้มๆเนี่ย มันไม่ค่อยดังมาก เดี๋ยวกอก็เร่งให้ฟัง กอ สักสี่พันนะ รอบใช้งานก็สี่ห้าพันนี่แหละ ดูเบิ้ลเบิ้ลกระแทกนะ ดับเลย รถผมลิ้นใหญ่มาเลยเบิ้ลกระแทกแล้วดับ แต่เบิ้ลกระแทกก็ ก็ลั่นเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเบิ้ลกระแทกแรงๆอ่ะ แต่ขี่ใช้งานปกติรอบ รอบต่ำเนี่ยเสียงเพราะ ถ้าเปิดก็เพราะเหมือนกัน เปิดก็ลั่น ลั่นแบบเพราะๆครับ เพิ่งได้มาใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ